กราบสวัสดีผู้ชมกันทุกท่านด้วยนะครับ ก็ไปอยู่ผมรายการ พัทระดัดไม้ไม่ใช่ เทคนิคเทคนิคนะครับ ผมก็จะมาให้ดูไททานิกแล้วเอาไว้คราวหน้าแล้วกัน นี่ผมก็ ไป รีวิว เกมโปรครับ เกมรถซิ่งโปรเออ ยังโหดเลยครับ เอาค่ะโอ้ยคนนี้ดีกว่าผมชอบ อาแฮมแผล อย่างไวโอ้โห อย่างไวนะครับจังหวะนี้ โอ้โหอันเอ็นเอ็นโชคดีที่ยังเป็นด่านนี้เอื้อเอื้อแน่แน่ อ๋อ ยังไวยังไวยังไวเลยครับจังหวะนี้ คันนี้ยังรถคันนี้โคตรแรงนะครับน้อง แรงกว่าคันเขียวอีก โอ้โห ไปอย่างไวครับ ไม่หัวแตกไม่ล้มเลยครับเอ้ย น้ำมันที่เบิดง่ายนะครับ แก๊สไม่หมดง่าย มันเป็นแก๊สไฟฟ้า <laughs> แก๊ส แก๊สอะไรวะเนี่ยเนี่ยเนี่ย แก๊สเพี้ยอะไรเนี่ยวะวะ วะ วะวะเอ้ย ไม่ก็ไหวเนาะไม่จีฟ้าวรีบไปไหน ล้มเลยครับจังหวะนี้ เงินยังเหมือนเดิมนะครับ เออเออ เล่นต่อครับ โอ้โหยังไวนะครับจังหวะนี้ด่านนี้มันมันโหดนะครับ มันด่านแบบ ไม่ยากเลยครับแต่ว่าก็หัวสักได้นะครับแต่ว่าก็หัวแตกได้นะครับ น้ำมันไฟฟ้าเห็นไหม แก๊สไฟฟ้า โอ้โหโคตรโหดอย่างเนี้ยอย่างไวอย่างไวโอ้โห อย่างไวเลยครับ แม่งไวกว่าเกมอื่นอีก เหมือน player เลยรู้จัก player ไหม เอ้า โอ้เงินเพิ่มเฉยเหรอครับน้อง เอายี่สิบห้าเองโอ้เจ็ดสิบห้าหนึ่งร้อย โอ้วัดต่อสองร้อยห้าพันโอ้ ไม่เป็นพันเลยครับจังหวะนี้ โอ้ย วูวัตเตอร์ดูดูดูครับคุณผู้ชมมันเยอะเกินนะครับน้อง เกือบตายอ้วเอื้อเกือบตาย เอื้อ ไม่อย่างไวเลยครับจังหวะนี้ อ้วอ้วอ้ว ว้า ยกล้อแม่งตาย บัตเตอร์ฟัก เกือบเกือบเลยครับจังหวะนี้ ทำเหี้ยเลยเอีย เอียมันต้องส่งให้คนอื่นรู้ไหม เอียเออมาเลยตอนนี้ไปรู้ๆนี่เสียเวลาไป หัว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  โอ้โหไม่เนี่ย ไม่เงินก็เต็มแล้วครับจ่ายไม่ได้ อุ้ยอ้าอ้า เล่นให้ผ่าน มันโคตรโหดอ่ะ โอ้โหโอ้โหว่ะโอ้ว่ะ What the fuck สำหรับคลิปนี้ผมต้องลาไปก่อนค่ะอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบาย